เปิดตัวแล้ว iPad Pro 2021 ใช้ชิป M1 รองรับ 5G ให้หน่วยความจำสูงสุด 2 TB เปิดตัวแล้ว iPad Pro 2021 ใช้ชิป M1 รองรับ 5G ให้หน่วยความจำสูงสุด 2 TB ล่าสุดทาง Apple ก็ได้เปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่ที่อัปเกรดด้วยชิป M1 ที่มีขนาดหน้าจอให้เลือก 11 นิ้วและ 12.9 นิ้วแล้วครับ และเปลี่ยนมาใช้พอร์ตเชื่อมต่อแบบ Thunderbolt ที่ส่งถ่ายข้อมูลได้เร็วขึ้นครับ iPad Pro 2021 มีหน้าจอทั้งขนาด 11 นิ้ว และ 12.9 นิ้วให้เลือก โดยที่รุ่นหลังใช้พาแนลจอแบบ Mini LED โดยที่ตัวจอเป็นแบบ Liquid Retina XDR Display ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันกับจอ Apple Pro Display XDR โดยมีค่า Contrast Ratio สูงถึง 1 ล้านต่อ 1 และความสว่างสูงสุด 1,600 นิตเลยครับ และยังมาพร้อมกับความแรงด้วยชิป M1 ใช้ CPU 8 Core และ GPU 8 Core บนระบบปฏิบัติการ iPad OS ด้วยครับ โดยทาง Apple เคลมว่า iPad Pro รุ่นนี้มีกำลังการประมวลผลที่แรงกว่า iPad รุ่นปี 2010 ถึง 1,500 เท่า และแรงกว่ารุ่นปี 2020 ถึง 50% นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อ 5G และมีตัวเลือกความจำสูงสุดถึง 2 TB เลยครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อเป็นแบบ Thunderbolt ซึ่งให้การส่งผ่านข้อมูลที่ไวขึ้น และยังรองรับการทำงานร่วมกับอุปกรณ์เสริมหลากหลายประเภทครับ ด้วยแบนด์วิดท์ที่เร็วขึ้นถึง 4 เท่า หรือเท่ากับว่า iPad Pro สามารถต่อขึ้นจอ Apple Pro Display XDR ในระดับความละเอียดสูงสุด 6K ได้ด้วยครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวมีทั้งเลนส์วายความละเอียด 12 ล้านพิกเซลรูรับแสง f1.8 เลนส์ ultra wide ความละเอียด 10 ล้านพิกเซลรูรับแสง f2.4 มุมมองกว้าง 125 องศา พร้อมด้วย LiDAR Scanner ส่วนกล้องหน้ามีเลนส์ True Depth และเลนส์ ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มุมมองความกว้างถึง 122 องศา มีฟีเจอร์จัดให้อยู่ตรงกลาง หรือที่เรียกว่า Center Stage แผนกล้องตามผู้ใช้ได้ด้วยครับ นอกจากนี้ทาง Apple ยังเปิดตัวอุปกรณ์เสริม Magic Keyboard สีใหม่ที่เป็นสีขาวอีกรุ่นด้วยครับสำหรับ iPad Pro 2021 จะเริ่มเปิดให้ Pre-order วันที่ 30 เมษายนนี้ เริ่มขายในช่วงเดือนพฤษภาคม โดยมีความจุให้เลือก 128 กิก 256 กิก 512 กิก 1 TB และ 2 TB ครับ มีบอดี้ให้เลือกทั้งสีเงินและสีเทา Space Gray ครับ iPad Pro รุ่นใหม่ขนาด 11 นิ้ว มีราคาเริ่มต้นรุ่น Wi-Fi อยู่ที่ 27,900 บาท ส่วนรุ่น Wi-Fi บวกกับ Cellular ราคาอยู่ที่ 32,900 บาทครับ และ iPad Pro รุ่นใหม่ขนาด 12.9 นิ้ว รุ่น Wi-Fi มีราคาเริ่มต้นที่ 37,900 บาท ส่วนรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ราคาอยู่ที่ 42,900 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ